สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ก็ได้มีพัดลมใหม่ตัวแล้วครับนี่ เขาบอกว่ามันไม่หมุนซ่อมให้ด้วยบางครั้งนะครับ ตะแกรงหน้าไม่มีครับ แล้วก็คงจะเก็บไว้นานแล้วครับนี่ ขี้ฝุ่นขี้อะไรเกาะ หมดแล้วครับ แต่ผมก็ได้ลองจับ ใบพัดหมุนดูแล้วครับว่ามันฝืดครับ แต่ยังไม่ได้เสียบไฟดูครับ แค่ว่าจับใบพัดหมุนดูว่ามันฝืดว่าไฟมันเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่าไฟเข้าหรือเปล่าครับ เสียบปลั๊ก เปิด เบอร์หนึ่ง ไฟเข้าครับ แสดงว่ามันฝืดครับ จับเอามือจับใบพัดหมุนดูมันฝืด เดี๋ยวเรามาถอดหยอดน้ำมันกันก่อนครับ ถอดหยอดน้ำมันก่อนนะ มันจะได้ลื่นๆครับ โอ้โหแน่นจังเลย หยอดน้ำมันครับ หยอดน้ำมันเข้าไป สักสองสามหยดก็ได้ นี่ ใช้น้ำมันคอมนะครับ อย่าใช้น้ำมันจักรนะ หยอดน้ำมันแล้วก็ลองหมุนดูครับ มันลื่นไหม โอ้มัน ต้องใช้ตัวช่วยครับในการหมุนนี่ ถอดด้านหลังก่อนครับ ถอดด้านหลังก่อน ถอดออกมา นี่ น็อตหลุดไปแล้ว นี่ถอดออกมาครับ นี่นี่ก็น้ำมันหยอดครับ น้ำมันหยอดเข้าไป นี่น้ำมันหยอดเข้าไป หยอดเข้าไปหมุนไปเรื่อยๆครับ หยอดข้างหน้าอีก หยอดลงเข้าไปนี่เลย เอาเริ่มเบาแล้วครับนี่เริ่มเบาแล้ว นะน้ำมันซึมแล้วครับเริ่มเบาแล้ว คราวนี้ก็ใช้ ต้องใช้มอเตอร์ปั่นนะครับนี่ ไหวไหม นี่ โอ้ย ยังไม่ไหวครับ ยังฝืดอยู่ แต่มันก็เบาแล้วนะเนี่ย เบาเยอะแล้ว โยก นะครับโยกขึ้นดึงขึ้นดึงลงได้แล้ว แต่ก่อนยังโยกไม่ได้ครับ เดี๋ยวข้างหลังอีกหน่อยครับ เดี๋ยวข้างหลังอีกหน่อย อ้าว เย่เข้าไปในแกนนี่ นี่ ยกได้แล้ว เมื่อกี้ยกไม่ได้ครับนี่ยกได้แล้วนี่ ยกได้นิดหน่อย อ่าหมุนแล้วครับนี่ นี่หมุนแล้วเบอร์สามหมุนแล้วครับ น่ะเบอร์หนึ่งก็หมุนเหมือนกัน ตอนนี้หยอดใหม่ครับหยอดใหม่ หยอดเข้าไปครับ หยอดเข้าไปแล้วคราวนี้ กดเบอร์ศูนย์ไว้แล้วกดหนึ่งกระแทกครับ นี่ เริ่มเบาแล้ว นี่ครับโยกได้ละดึงขึ้นดึงลงได้ละตอนแรกดึงขึ้นดึงลงไม่ได้เลยครับฝืดมากเลย นี่ครับ นี่ นี่ครับหนึ่งสตาร์ทได้แล้วครับนี่หนึ่งไหวแล้ว นี่ เอาข้างหลังอีกทีครับ เดี๋ยวข้างหลังอีกที หยอดเข้าไปครับ นี่หยอดเข้าไปแล้วกดเบอร์หนึ่ง นี่สตาร์ทเบอร์หนึ่งช่วยครับแบบนี้ครับนี่กระตุกนะอย่าเปิดยาว เปิดยาวอย่าเปิดยาวครับเนี่ยลื่นแล้วครับนี่ เบาละลื่นแล้ว นี่ มันลื่นแล้วก็หยอดเข้าไป ข้างหน้านี่หรือเปล่าอีกข้างหน้าสักรอบครับ มันจะได้ลื่นๆ มันขยับได้แล้วนะ เอามารู้ว่าไหนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามลูกมั่วเลย นั่น นี่ กระตุกแบบนี้ครับนี่นี่ นี่ครับกระตุกแบบนี้ครับนี่ เพื่อจะให้น้ำมันมันลื่นๆแล้วน้ำมันมันลงไปข้างล่างครับ โอเคครับ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ประกอบแล้วก็ทดสอบอีกทีครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามา ประกอบกันก่อนครับ อ่า ใส่ด้านหลังไปก่อนครับนี่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมมันเข้าไม่ได้ มันเป็นอะไร ได้แล้ว อ่า เรียบร้อยครับ อ้าว อันนี้มาประกอบทางนี้มั่ง อ่า เรามาประกอบกันก่อนครับ หมุน ไหน รู รูสองรูอยู่บนครับ นี่ ใส่ยังไงเนี่ย หารูไม่ตรงเลยครับ หารูไม่ได้เลย นี่ ใส่ตัวล็อกเข้าไปครับ อ้าว ไม่อยู่อีก ไปใส่ ใบใส่ เดี๋ยวก่อนนะนี่ อ้าวทำไมไม่ อ๋อ ไม่ทะลุ โอ้ คราวนี้เรามาทดสอบกันครับว่ามันจะ หมุนหรือเปล่า อ่า เปิดเบอร์หนึ่งครับ นี่หมุนแล้วครับ นี่เบอร์หนึ่ง นี่ แรงด้วยครับ เบอร์สอง เบอร์สาม นี่ครับ พัดลมแกนฝืดของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ อาการเสียของมันคือว่า ไอ้ แกนมันฝืดครับ น้ำมันมันเหนียว ได้ทำการหยอดน้ำมันแล้วครับใช้น้ำมันคอมหยอดนะครับ ใช้น้ำมันคอมหยอดแล้วก็หยอดน้ำมันเสร็จแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้แหละครับบางคนก็ว่าไม่หมุนไม่หมุนไฟเข้าแต่ไม่หมุน เพราะแกนมันฝืดครับแกนฝืดก็จะทำการหยอดน้ำมันแล้วก็ใช้ได้ตามปกติแหละครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ